สวัสดีครับ เมื่อวันวานไปแอวกาดหาอุ้ยศรี เพื่อจะมีความงอกเงยทางสมอง หรืออย่างน้อยได้แง่คิดได้มุมมอง ได้ประลองภาษากายและคมคำ เพราะอุ้ยศรีเห็นหน้า ก็ว่าฝาก แกจะลากเข้าการเมืองไม่เป็นสำ สุดท้ายหลุดว่าการเมืองเรื่องคนทำ ส่วนบอบช้ำคือประชาก้มหน้าทน ชวนอุ้ยศรีถกปัญหาเรื่องธรรมะ อุ้ยแกบอกขี้จ๊ะจะแยะหยอง ทำเอาครูไปไม่เป็นแกเล่นแรง แกแจกแจงข่าวเฉาเรื่องราววัด แกบอกว่าทุกวันนี้แกหนีหน้า ทั้งหลวงพี่ ทั้งหลวงตาต่างอาบัติ ไม่รักษาธรรมวินัยให้เคร่งครัด ทั้งวัตตะปฏิบัติก็หลงทาง ขนาดแค่ศีลห้ายังหน้าหงาย สองร้อยกว่ามากมายเลยทิ้งขว้าง เลยทุศีลกินแหลก แจกละทาง ทำตัวถอยไม่ปล่อยวางสร้างมลทิน อุ้ยศรีแกเริ่มหมด เกินอดกลั้น แกบอกพอแกรอวันอันสุดสิ้น แกตอกย้ำว่ารักชาติศาสตร์แผ่นดิน แต่ก็พร้อมจะละสิ้นอย่างยินดี วลกรออนไลน์ครูเล็กลำปาง ประชาชน ชาวบ้าน ขณะนี้ เริ่มมองการเมือง ไปในทางที่ เป็นไม่ได้รักษาผลประโยชน์ของประชาชน เมื่อหันมอง ไปทางธรรมะ หันหน้าเข้าหาวัดทางวัดเอง ก็แทบเป็นที่พึ่งไม่ได้เพราะขณะนี้ไม่แน่ใจว่า หลวงพี่ทั้งหลายเนี่ยศีลห้าจะรักษาไว้ได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้แล้วจะรักษาศีลพระ สองร้อยกว่าข้อได้อย่างไร เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่า คิดมาก อาจจะมีความรู้สึกว่า อยากจากแผ่นดินนี้ไป ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าคิดนะครับสำหรับ ชาวบ้านคนหนึ่งอย่างเช่น อุ้ยศรีที่ว่ามานี้ นะครับ